เผย 5 ผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุด ไทยดวลฝรั่งเศส สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกคนไปเปิดดูผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุด 5 อันดับแรกนะครับ หลังจากจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 สัปดาห์ที่ 2 นัดที่ 2 นะครับ ทีมชาติไทยอันดับที่ 13 ของโลกเฉือนเอาชนะทีมชาติฝรั่งเศส อันดับที่ 19 ของโลกนะครับ แบบสุดมันไปได้ 3-2 เซตนะครับ ด้วยสกอร์ 25 ต่อ 23 25 ต่อ 21 23 ต่อ 25 20 ต่อ 25 และ 15 ต่อ 7 นะครับ ทำให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคว้าชัย 2 นัดติดต่อกัน หลังจากที่เพิ่งเอาชนะโดมินิกันไปได้ 3-1 เซตนะครับ โดยผู้ที่ทำคะแนนสูงสุด 5 อันดับแรกในนัดนี้นะครับ ที่ดวลฝรั่งเศสนะครับ มีดังต่อไปนี้นะครับ อันดับที่ 1 ได้แก่ลูซิล ซินเกตนะครับ จากฝรั่งเศสทำไปถึง 23 คะแนนเลยนะครับ อันดับที่ 2 เป็นของทีมชาติไทยนะครับ ได้แก่หัตถยา บำรุงสุขทำไป 20 คะแนนนะครับ อันดับที่ 3 อมองดา มาริน ซินเวสนะครับ จากฝรั่งเศสทำไป 17 คะแนนนะครับ อันดับที่ 4 เป็นของชัชชุอร โมกศรีนะครับ ทีมชาติไทยทำไป 16 คะแนนนะครับ และอันดับที่ 5 นะครับ ผู้ที่ทำคะแนนสูงสุด 5 อันดับแรกได้แก่ พิมพิชยา ก๊กรัมย์ ทีมชาติไทยทำไป 14 คะแนนนะครับ ซึ่งนัดต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 หรือว่า VNL นะครับ ในสัปดาห์ที่ 2 ในนัดที่ 3 ที่สนามมาเก๊า ในวันเสาร์ที่ 1 มิถุนายน 2567 ก็จะพบกับทีมชาติจีนนะครับ อันดับที่ 6 ของโลก เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยนะครับ ก็อย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเธอกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลนะครับ ที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ฟังนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ